นะฮะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้ผมก็ อยู่ใน add-on One Piece กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่ง add-on นี้คือผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็น add-on V29 นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น V30 กันแล้วนั่นเองนะครับน่าจะเป็นล่าสุดเลยนะครับจากคนสร้างนะครับผมก็ได้มารีวิวช้าไปประมาณ2 ถึง 1 ถึง 2 วันกันทีเดียวนะครับซึ่งโอเคไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเฉยๆนะเพราะว่ามันมีอะไรเพิ่มมาไม่ค่อยเยอะครับสิ่งที่เพิ่มมาก็มีประมาณนี้ครับมีผลโมจิแล้วก็ไคโดที่สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้นะครับแล้วก็มีผลหมีเข้ามาใหม่นะครับผลตีนหมีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวทดลองนะแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้เรา reset ผลได้นะครับโอเคอันเข้ามาเกมมาก็ปกติเลยนะครับสามารถเลือกเผ่าผมก็จะเป็นเลือกฝั่งโจรสลัดนะครับ โอเคแล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับกดค้างไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นฝั่งโจรสลัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคผลสิ่งแรกที่ผมจะมารีวิวนะครับก็คือผลตีนหมีนั่นเองนะครับเราก็สามารถกินได้เลยนะครับ โอเคพอเรากินมานะมันก็จะได้รับพลังประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันหนึ่งไม่พอนะครับพลังก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มี1 2 3 4นะครับโอเคพลังก็จะมีสักประมาณ4อันนะครับโอเคนะครับพลังแรกนะก็จะเป็นพลังการวาร์ปนั่นเองนะครับพลังนี้จะเป็นพลังการวาร์ปเราจะสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะไปอเมริกาปารีสเลยก็สามารถวาร์ปได้นะแค่กดคลิกขวาหรือว่ากดค้างนะมันก็ทำการวาร์ปไปตามเป้าที่เราเลือกแล้วนั่นเองนะครับสมมติว่าผมจะวาร์ปไปตรงนั่นแล้วกัน ตรงไหนดีวะ <laughs> ตรงนั้นแล้วกันตรงไหนดีวะต้นไม้ชุ นี่นะครับผมก็ทำการวาร์ปมาตรงต้นไม้แล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันวาร์ปได้ระยะมันค่อนข้างไกลนะครับต้นไม้อันนู้นนะชุ ฟุบผมบอกเลยนะครับมันวาร์ปได้ไกลมากนะครับส่วน skill วาร์ปประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับก็จะเป็น skill ตีนหมีนะครับเป็นการตีปกตินะครับ ผมจะลองใช้ดูนะครับ เหมือนว่ามันจะใช้พลังอะไรไม่ได้นะครับเป็นได้แค่การตีนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับส่วนพลังต่อมานะก็เป็นพลังการปล่อยตัวอุ้งตีนหมีไปนั่นเองนะ นี่ครับเป็นการปล่อยพลังอุ้งตีนหมีไปประมาณนี้นะครับ นี่ปล่อยไปเยอะๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตายหาซะนะ <laughs> นะปล่อยเป็นการปล่อยพลังตีนหมีเยอะๆแบบนี้เลยนะครับโอเคส่วนพลังต่อมานะก็เป็นพลังการปล่อยคลื่นนะครับตูมระเบิดเป็นวงกว้างนะครับเดี๋ยวผมจะลอง วางไว้หลายๆตัวนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ ผมวางไว้หลายๆตัวเลยนะครับแล้วก็ระเบิดตีนหมีตูมตายกันหมดตามโอ้โหผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างกว้างเลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ความพิเศษของ ผลพลังนี้ก็จะสามารถทะลุกระจกหรือว่าทะลุบล็อกได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูเลยนี่นะครับพลังนี้ก็จะสามารถโจมตีผ่านกระจกได้นั่นเองนะพลังการปล่อยอุ้งตีนหมีนะครับนี่ท่านผู้ชมก็เป็นการปล่อยผ่านกระจกไปเลยนั่นเองนะครับ ชบปล่อยผ่านกระจกปิ้ว นะครับเป็นการแบบมันสามารถปล่อยผ่านกระจกได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ไม่แน่ใจว่ากี่พลังนะครับ ซ้ำก่อนตายนะครับแล้วก็ปล่อยนิดอันนี้ก็น่าจะทะลุได้หรือเปล่านะครับเชียว ตูมเนี่ยครับก็ทะลุได้นะเพราะว่ามันเป็นวงกว้างเลยนะแล้วก็พลังนี้ก็สามารถทะลุได้เหมือนกันนะครับ นี่พลังนี้สามารถทะลุได้เหมือนกันนะครับปิ้ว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 เนี่ยครับสามารถทะลุกระจกได้ผมบอกเลยว่าพลังโคตรจะโหดนะครับต่อมาผมจะลองกับบล็อกอื่นบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นบล็อกไม้นะครับผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ยทะลุได้ทุกคน นะครับบล็อกไม้ก็สามารถทะลุได้นะครับนี่บล็อกไม้พังด้วยนะผมบอกเลยว่า มันน่าจะทะลุได้ทุกบล็อกเลยนะครับโอ้โคตรเจ๋งนะครับพลัง ผลปีศาจต่อมาก็คือผลโมจินั่นเองนะครับไอผลโมจินี้ก็อัปเดตมาไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าที่อัปเดตก็คือเราจะต้องไม่เปลืองช่องเก็บของแล้วนั่นเองนะฮะสมมุติว่าถ้าเรา กินผลหมีมาแล้วเราต้องการใช้พลังไออันนี้ใช่ไหมครับเราต้องกดคลิกขวาไปปิ้วนะครับพลังมันก็จะเกินมานะครับแล้วก็ไอเจ้าตัวนี้นะครับมันจะไม่หายไปนะครับโอเค แต่กลับกันนะถ้าเรากินไปแบบนี้นะครับแล้วก็เราเอาอันนี้นะครับนี่กดเข้ามาที่การแต่งตัวนะก็เอานี้ใส่มาตรงรูปโล่นะครับนี่พลังก็จะโผล่มาโดยแบบมันจะประหยัดพื้นที่ขึ้นนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้พลังได้ปกติเลยนะครับส่วนพลังพวกนี้ก็พลังนี้ก็จะเป็นการปล่อยขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเวลาเราอยู่นี้แล้วเหมือนเราจะได้บัฟในการวิ่งเร็วขึ้นนะครับเป็นพื้นที่แบบที่ทำให้เราได้เปรียบไปประมาณนี้นะครับ ปึ๊บนะครับแล้วเราก็สามารถใช้พลังแช่แข็งได้นะครับมันก็จะทำการโจมตีใส่ศัตรูทำให้ศัตรูเสียเลือดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยนะครับสำหรับพลังนี้ นี่เราจะได้บัฟวิ่งเร็วนะครับแล้วก็แช่แข็งนี่ครับท่านผู้ชมนี่ผมกว่าจะใช้พลังติดนะเหมือนมันจะ delay หรือ bug อะไรสักอย่างนะเวลา delay ติดเนี่ยคนที่เข้าไปอยู่ในนี้มันก็จะเสียเลือดนั่นเองนะนี่แล้วก็ตายไปประมาณนี้นะครับต่อมานะที่อัปเดตเข้ามาก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวไคโดนะมันจะสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้นะครับV19 เหมือนจะแปลงร่างยังไม่ได้นะแต่ว่าอันนี้น่าจะแปลงร่างได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาเจอกันหนวดขาวเลยนะครับมันก็ได้แปลงร่างนะเพราะว่าคู่นี้มันค่อนข้างที่จะสูสีนะครับถึงจะทำให้เวลาไคโดแบบว่ารู้สึกว่าสูสีมันจะถึงจะกลายร่างนะครับมาดูนะพร้อมๆกันนะว่ามันจะกลายร่างได้ที่ขนาดไหน แล้วก็รอมันสู้ไปนะครับจนกว่าแบบไคโดมันจะแปลงร่างนะครับ นี่นะท่านผู้ชมตอนนี้ไคโดก็กลายร่างแล้วนะเพราะว่ามันจะแพ้แล้วนะดูเลือดมันนะครับเวลามันกลายร่างมันก็จะเท่ๆประมาณนี้นะแล้วก็ปล่อยพลังลงพื้นนะเป็นพลังเพลิงไฟของมันนั่นแหละนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะผมจะขออนุญาต แคปรูปไว้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นปกคลิปเนี่ยโคตรเท่นะครับ นี่แล้วก็มันจะได้เปรียบตรงที่มันลอยสูงได้นะหนวดขาวโจมตีมันไม่ถึงนะนี่ก็คือข้อที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบของมันเลยนะครับโคตรโกงนะครับ หันหน้ามายิ้มหน่อยนะครับและหนวดขาวก็จะตายนะเพราะว่าสู้ไม่ได้นะมันอยู่สูงจัดนะครับแต่หนวดขาวก็ถึกนะ ถ้าดูจาก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับไคโดก็จะสามารถแปลงร่างได้แล้วนั่นเองนะหน้าตามันก็ประมาณนี้เลยนะครับ โคตรเท่เอาละครับผมก็ add-on นี้ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้ามีอัปเดตอะไรผมก็จะมาแจ้งให้ดูเลยนะครับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ปิ้ว โอ้โหโคตรไกล